พาดู Lotus Eletre หกร้อย ครับ เริ่มจากตูดก่อนครับ ตูดน้องน่ารักมากเป็นทรงอย่างนี้นะ แล้วก็นี่ครับ จะมีโลโก้ Eletre หกร้อย ครับอยู่ตรงนี้ด้านหลัง แล้วก็ช่องระบายอากาศเป็นช่องจริง ซึ่งแบบช่องใหญ่มากตามสไตล์ของ Lotus นะ มองไปครับคือเห็นแบบยางเส้นใหญ่ๆนี่เลย อ่ะ อันนี้เป็นตูดด้านท้ายเต็มๆครับ ไฟจะเป็นแนวนอน เป็นเรียวๆมาแบบนี้ แล้วก็ตัวของล้อกับยางครับ อันนี้ข้างหลังจะเป็นยางที่หน้ากว้างมากๆ คือ สามหนึ่งห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบสอง ครับ แล้วล้อเป็นล้อลายนี้สวยมากอ่ะ ให้ดูช่วงท้ายแบบจากด้านข้างอย่างนี้ นี่ สปอยเลอร์ชิ้นใหญ่ครับ มาสวยมาก ตรงนี้ก็สามารถเปิดขึ้นมาได้นะ แล้วก็ด้านข้างครับ มือจับจะมาเป็นราบไปกับตัวรถแบบนี้ครับ ให้ดูทรงตัวรถแบบเต็มๆก่อน นี่เนะ จากด้านหน้าครับ ไล่ไปด้านท้าย สวยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ชอบ curve ของเขา คือ curve ของเขาอ่ะมันจะมีมิติในการระบายอากาศ ค่อนข้างแบบใหญ่โตชัดเจนมากครับ แล้วก็นี่ตัวของกระจกมองข้าง ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าของเขาก็คือแบบเดิมเลย ตัวเหมือนที่เราเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้ อันนี้คือตัวไฟครับ จะเป็นไฟสองชั้นนะ แล้วก็โลโก้ Lotus กลมๆตรงกลางครับ ด้านบนครับ ตัดเป็นสีดำเงามาแบบนี้ ถ้าใครเลือกสีของตัวถังสดๆ ก็จะสวยมากๆ แล้วก็ตรงนี้ครับ ช่องระบายอากาศซ้ายขวาแบบใหญ่โตมากๆ มาดูตัวของล้อหน้าดีกว่า เป็นล้อไซส์ยี่สิบสอง เหมือนกัน แต่ว่าหน้าของยางของด้านหน้าเนี่ยจะเล็กกว่าหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่คือมานะ สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง ครับ คันนี้ก็จะเป็นยางสำหรับรถ อี วี โดยเฉพาะ แล้วก็ตัวของคิ้วล้อ คิ้วซุ้มล้อตัดมาเป็นสีดำเงาสวยมากครับ